Arin&Alan Kids TV จ้า
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองไทยค่ะ แต่ว่าจะเป็นที่นี่เลยค่ะ ที่ไหนที่ไหนที่ไหน นี่เลยค่ะฮาราจูกุไทยแลนด์นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่สุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ บรรยากาศเนี่ย feel แบบญี่ปุ่นมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮาราจูกุจ้า เราไปดูกันในกันตามมาเลยจ้า
แล้ววันนี้ค่ะเรามี2ไกด์สุดน่ารัก น้องอลินและน้องอลันค่ะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมบรรยากาศภายในนะคะ ซึ่งบรรยากาศที่นี่นะคะก็จะตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย มีต้นซากุระด้วยนะคะ แล้วก็จะมีร้านให้เช่าชุดค่ะ เราสามารถใส่ชุดยูตากะนะคะ หรือว่าชุด กิโมโนเนี่ยมาถ่ายแบบในนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสายเช็คอินไม่ควรพลาดเลยค่ะ มีภูเขาไฟด้วยค่ะ เป็นอุโมงค์ภูเขาไฟนะคะ เด็กๆตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ สนุกสนานกันที่สุดเลย ดูสิคะเพื่อนๆ มีภูเขาไฟให้เราถ่ายรูปด้วยค่ะ
ก็มีลูกสาวไว้ด้วย ไปกันเลยจ้า ที่มีสัตว์ด้วยนะ เราจะมาให้อาหารสัตว์กันจ้า
และที่นี่นะคะ นอกจากจะมีวิวสวยๆแล้ว ยังมีสัตว์ให้เด็กๆได้ให้อาหารกันด้วยค่ะ
มากันจ้า โอ้
ว่าเออแต่ว่า เนี่ย
อันก็มีแล้วแก่ด้วยจ้า
รับให้อีก เรากินแล้วก็ปล่อยมือ
นี่เลยค่ะ ต้องบอกว่าได้ใกล้ชิดกับน้องๆมากๆเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ ได้ให้อาหารน้องๆนอกกรงแบบใกล้ชิดกันเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย
จับได้อ่ะจับได้จับได้
อะไรนะ ต่อ อยากอุ้มอ่ะ
และนี่เลยค่ะที่เด็กๆรอคอยกันนะคะ ก็คือนั่งรถไฟชมบรรยากาศรอบๆนั่นเอง เด็กๆตื่นเต้นกันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากมาเที่ยวชม feel บรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ที่นี่เขาเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะสำหรับวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะตะเลิกจะเปิดถึง 10 โมงถึง 3 ทุ่มกันเลยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆดูบรรยากาศภายในสิมีต้นซากุระด้วย เพื่อนๆ คนไหนที่อยากไปญี่ปุ่นและยังไม่มีโอกาสได้ไปนะคะ ก็ลองมาเที่ยวฮาราจูกุไทยแลนด์ก่อนได้เลยค่ะ ที่นี่เขาจำลอง feel บรรยากาศมาเหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยค่ะ ดูสิมีต้นซากุระด้วย แล้วนี่ค่ะ เด็กๆนั่งรถไฟกันมาแล้วนี่สนุกมากๆได้ชมบรรยากาศรอบๆด้วยค่ะอุ้ยสนุกแทนเด็กๆเลย ดูสิคะเพื่อนๆ นี่แล้วตรงนี้ก็มีก็อดซิลล่าตัวใหญ่ด้วยค่ะ นี่เด็กๆชอบกันมากเลย อันนี้เราแต่งชุดกิโมโนชุดยูโตกะมาถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ก็มีบริการให้เช่าชุดกันด้วยนะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็คือไฮไลท์ของที่นี่เลย เดี๋ยววันนี้ป๊าป๋านะคะ จะมาโชว์ความกล้าค่ะ เล่นของเล่นอันนี้เลย เรียกว่า zipline นะคะ ก็คือขึ้นไปข้างบนแล้วก็ โรยตัวลงมาจากเชือกแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ป๊าป๊านะคะ จะมาโชว์ความกล้านะคะ ด้วยการเล่นเครื่องเล่น zipline นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะความสูงถึง 10 เมตรกันเลยนะคะ แล้วก็ความยาวเนี่ยก็คือเป็น100 เมตรเลย เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ สู้ไหมคะป๊าป๊า ค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ
นี่ค่ะป๊าป๊าขึ้นไปอยู่บนหอคอยแล้วลอยลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆอุ้ยน่ากลัวมากๆเลย ถ้าเป็นแม่เองแม่ไม่กล้าเล่นนะคะเนี่ยอุ้ยดูสิความยาวเขาบอกว่า100 เมตรเลยนะคะท่านผู้ชม
เป็นไงคะป๊าป๊าขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะ
เสียวดีครับผม
และนี่เลยค่ะเจ้าก็อดซิลล่ายักษ์ของเด็กๆอุ้ยตรงนี้ก็จะมีเป็นมุมให้ถ่ายรูปนะคะ ให้เราเข้าไปอยู่ที่มือก็อดซิลล่านั่นเองนะคะ ดูสิคะนี่น้องๆก็อยากถ่ายรูปกัน ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้ดูสิคะ
ที่นี่มียาติด ได้จ้ะเดี๋ยวน้องอันจะไปฉีดเลยเดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาจ้า ไปกันเลยจ้า
เดินเที่ยวกันเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งเรือถีบกันดีกว่าค่ะ ชมวิวชิลๆนะคะ
บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายหน่อยอลัน
เย่เย่
ค่ะนั่งเรือกันมาทั้งทีแล้วเราก็ต้องไม่ลืมพกอาหารปลามาด้วยนะคะ ที่นี่ปลาเยอะมากๆเลยค่ะ ระหว่างที่เราถีบเรือเราก็ให้อาหารปลากันได้ค่ะเพื่อนๆดูสิคะปลาเยอะแยะเลยค่ะ
ปลาเยอะมากเลยจ้าเพื่อน
เดินเล่นแป๊บๆถีบเรือแป๊บๆเผลอแป๊บเดียวหันมาอีกทีท้องฟ้าจะมืดแล้วค่ะเพื่อนๆบอกเลยว่าเพลินมากๆเลยค่ะอยู่ที่นี่เวลาผ่านไปไวมากๆสนุกมากๆเลยค่ะ
เก็บเรือชมวิวบ่อเพชรเกลจะมืดแล้วจ้า บ๊ายบาย มีการเล่นจ้าดีใจจังเลยเย้
และตรงนี้ค่ะเรามาถึงในโซนของเล่นของเด็กๆ
ระวังระวัง
ต้องบอกเลยว่าถูกใจถูกใจเด็กๆมากๆเลยค่ะ ดูอันนี้สิคะเป็นคล้ายๆกาชาปองยักษ์นะคะ ดูสิน้องก็อยากจะเล่นมากๆเลย ข้างในมีของเล่นแปลกๆเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตู้คีบมนุษย์ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นตู้คีบมนุษย์นั่นเอง อันนี้เป็นที่แรกในไทยเลยค่ะ แปลกมากๆเลย ปกติเราก็จะเห็นแต่ตู้คีบตุ๊กตาใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ วิธีการเล่นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ติดอุปกรณ์ก่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นมือยักษ์ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เครื่องก็จะดึงเราลงมาหย่อนลงไปเหมือนการคีบตุ๊กตาเลยค่ะ แทนที่เราจะใช้ ตัวปากคีบนะคะ ก็คือเป็นตัวเรานี่เองค่ะ ก็คือหย่อนลงไปแล้วก็คีบลูกบอลขึ้นมานะคะ ได้เท่าไหร่ก็คือในลูกบอลนั้นก็จะมีของรางวัล แล้วเราก็จะเอาไปแลกของรางวัลกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าป๊าป๊าจะได้ลูกบอลกี่ลูก เย้ เด็กๆก็ช่วยกันเชียร์อยู่ติดขอบเลยนะคะ ดูสิ อ้าว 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 ลุ้นกัน ลุ้นกัน ดูสิป๊าป๊าจะได้เท่าไหร่ ฮึบฮึบฮึบดูสิอุ้ยอุ้ยได้เยอะเลยเพื่อนๆดูสิดูสิอันนี้เราเล่นไป2รอบนะคะก็คือถ้า1รอบเนี่ยจะ200บาทนะคะแต่ว่าถ้าเล่น2รอบก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดเหลือเพียง300บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้รอบแรกนะคะอันนี้รอบที่2ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าป๊าป๊าจะได้ลูกบอลทั้งหมดกี่ลูกนี่ดูสิดูสิครั้งแรกไปแล้วรู้เทคนิคแล้วใช่ไหมคะครั้งนี้ต้องได้มากกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยเอาแล้วค่ะเครื่องดึงขึ้นไปแล้วดึงขึ้นไปอุ้ยเสียดายจังเลยอะลูกนี้ตกลงมา เสียดายจังเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ยังได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ดูซิได้เท่าไหร่ กี่ลูกนะ น่าจะถึง10กว่าลูกอยู่นะคะอันนี้เราก็มาแกะเช็ครางวัลกันนะคะว่าจะได้กี่อันได้รางวัลอะไรบ้างนะคะอุ๊ยเด็กๆก็ตื่นเต้นมากๆเลยจะได้ของที่ถูกใจหรือเปล่ารางวัลใหญ่จะแตกไหมเอ่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นตามกันไปเลยนะคะเพื่อนๆในส่วนนี้พอเราแกะไข่กาชาปองเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาแลกรางวัลค่ะอุ๊ยได้กระติกน้ำด้วยดูสิได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างดูสิของรางวัลก็มีเยอะแยะเลยนะคะดูสิ ตื่นเต้นมากๆเลยได้อะไรอุ๊ยอันนี้คืออะไรอันนี้คือพรมเช็ดเท้า รู้สึกว่าวันนั้นเราจะได้ไปประมาณ16ชิ้นได้เลยนะคะก็นับว่าเยอะนะคะคุ้มมากๆเลยค่ะดูสิ นี่และนี่ก็คือของรางวัลที่เราไปแลกมานะคะจากการเล่นตู้คีบมนุษย์2ครั้งด้วยกันนะคะอันนี้ก็เป็นของที่เราได้มานะคะ16ชิ้นค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะคะนอกจากตู้คีบมนุษย์แล้วเนี่ยก็จะมีของเล่นอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านบอลของเด็กๆนะคะนี่บ้านบอลนะคะบรรยากาศภายในเนี่ย ของเล่นบางอย่าง feel มันเหมือนงานวัดเหมือนกันเนาะอันเนี้ยก็จะเป็นตัวโยนห่วงนะคะโยนลูกบาสให้เข้าห่วงแต่พอดีวันนั้นเราไม่ได้เล่นนะคะเดี๋ยวอันนี้เราพาไปชมบรรยากาศก่อนเป็นแบบไหน อันนี้เลยค่ะเป็นการโยนลูกบาสเข้าห่วงแล้วก็จะมีของรางวัลนะคะชุดละ50บาทนะคะก็คือได้2ลูกถ้าชุดละ100จะได้5ลูกนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นกติกาของเขาค่ะเสียดายพอดีวันนั้นน่ะเราไม่กล้าเล่นเพราะเราไม่ได้โยนบาสแม่นขนาดนั้นก็เลยไม่ได้เล่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในค่ะมีของเล่นเยอะแยะเลยเนี่ยอย่างที่บอกอะค่ะ feel มันเหมือนงานวัดเลยดูสิเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นยิงปืนนะคะปืนกระบอกยาวอะค่ะปืนยาวแบบนี้เลย feel เหมือนงานวัดเป๊ะๆเลย
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกมปาลูกดอกอะค่ะปาโป่งหรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อปาโป่งนั่นเองนะคะ ปาถูกก็จะได้รับตุ๊กตาไปอันนี้ก็เหมือนงานวัดเลยค่ะเพื่อนๆส่วนโซนนี้ก็จะเป็นจับไข่นะคะจับไข่ตักไข่นะคะแล้วก็จะเป็นเกมยิงธนูค่ะยิงธนูเนี่ยมาทดสอบความแม่นกันค่ะใครมั่นใจว่าแม่นเนี่ยค่ะมาลองเกมนี้ได้เลยนะคะเกมยิงธนู เอ้ยอันนี้น้องอลันก็เล่นของเล่นนะคะก็จะเป็น feel เหมือนตาม
บ๊ายบายหน่อย
ห้างเลยค่ะเป็นแบบของเล่นหยอดเหรียญนะคะ
หนุกมากๆเลยจ้าจับเลยนะจ้าบ๊ายบาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบายกัน บ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ฮัลโหลจนจับ บ๊ายบาย